แล้วลายมือของผมอะ ใครดูเป็นบ้าง เขาบอกว่าจะตกเป็นทาสแมวตลอดชีวิตหรือเปล่าอ่ะอุ้ยสงสัยต้องกินมาม่าตลอดชีวิตแน่ๆเลย สวัสดีครับผมตากล้องนะครับผมแล้ววันนี้วันเสาร์นะครับผมเป็นวันที่เราจะทำการทดลองอะไรเกี่ยวกับแมวบ้านนี้อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะบอกว่าจะไม่เป็นการทดลองนะแต่ว่ามันจะเป็นการสังเกตดูว่าแมวเราเนี่ยมีพฤติกรรมที่มันตรงตามกับที่เขาบอกหรือเปล่านะครับผมคือเมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้ดูช่องของพี่ซอฟปอมนะครับผมในการดูลายมือแมวแมวเนี่ยมันมีลายมือนะครับผมที่อุ้งมือเนี่ยแล้วเราก็มาดูนิสัยของแมวว่าแมวของเราเนี่ยนิสัยแบบไหนมีอุ้งมือแบบไหนแล้วก็นิสัยแบบไหนนะครับนี่ตรงนี้ทางเพจพี่ซอฟปอมนะครับผมก็ได้ทำการรวบรวมมาแล้วนะครับว่าแมวแต่ละลายมือเนี่ย <laughs> แมวแต่ละลายอุ้งมือเนี่ยมีนิสัยอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือพี่ซอฟปอมเขาได้ทำการรวบรวมแล้วก็แปลมาจากหนังสือญี่ปุ่นมาแล้วนะครับให้พวกเราเนี่ยสามารถเอามาดูแมวที่บ้านเราได้นะอันนี้แมวก็จะมีลายมือด้วยกันอยู่ห้า type นะครับผมห้าแบบใหญ่ๆนะแล้วก็แต่ละ type เนี่ยก็จะมีแบบว่าแยกย่อยไปอีกนะดูไปดูมานี่มันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันหมดเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูพี่เส้ากังฟูหยงชุนซันไช่เนี่ยจะมีนิสัยที่ตรงตามที่ตำราเนี่ยได้รวบรวมมานี่มากน้อยแค่ไหนครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะครับพี่เส้าหลินนะเขาบอกว่าให้ทำการดูที่เท้าซ้ายนะครับผมเท้าซ้ายพี่เส้ามานี่ก่อน <laughs> เท้าซ้ายเท้าข้างนี้นะนี่เนื่องจากว่าเราถ่ายวิดีโอนะก็เลยดูค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นแล้วผมจะขอถ่ายรูปเท้าพี่เส้าเอาไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาดูพร้อมๆกันนะว่าพี่เส้าเนี่ยมีนิสัยอย่างไรบ้างนะครับพี่เส้าขอถ่ายรูปหน่อยเร็ว ติ๊งติ๊งเป็นอย่างนี้เหรอ นี่ ต่อไปเป็นกังฟูนะครับผมตอนนี้กังฟูหลับอยู่นะง่ายละหวานหมู กังฟู ขอดูมือซ้ายหน่อยสินี่มือซ้ายอยู่นี่นะอันนี้นี่นี่มือซ้ายนี่เลย ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายขอถ่ายรูปหน่อย ต่อไป เป็นลายมือของหยงชุนนะ ขอดูมือซ้ายหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป คือปกติแล้วถ่ายแมวก็ลำบากแล้วนี่ถ่ายมือแมวลำบากมากๆเลย ต่อไปน้องซันไช่นะครับ ซันไช่ขอดูมือซ้ายหน่อยสิ ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปมือซ้ายหน่อย โอ้โหอันนี้ง่ายมากๆเลยนะ นึกว่าจะวิ่งหนีแล้ว อ่าโอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการรวบรวมลายนิ้วมือของแมวทุกตัวแล้วนะครับผมในการถ่ายรูปไว้หมดแล้วนะนี่โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแมวแต่ละตัวนั้นจะมีนิสัยตรงตามที่ตำราเขาบอกไว้หรือเปล่านะครับเริ่มจากพี่เส้าหลินก่อนเลยนะ ลายมือพี่เส้านะครับเอ่อ ค่อนข้างที่จะดูยากนะลักษณะตรงกลางเป็นแบบไทซีนะครับไทซีกึ่งๆกับไทดีนะโอเคครับสรุปแล้วว่าพี่เส้าเนี่ยน่าจะเป็นไทซีนะก็คือไทยอดแบบกลมไทเด็กสายกีฬาที่เด่นเรื่องความเป็นแมวและยังเหลือความเป็นสัตว์ป่าอยู่เล็กน้อยโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างๆนะครับผมว่าตรงกับมี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม พี่เส้าน่าจะเป็น ซี สอง นะครับไท ซี สอง รูปทรงสามเหลี่ยมก็คือนิสัยไม่ค่อยยึดติดแล้วก็สงบเสงี่ยมมียึดติดบ้างแต่ว่าค่อนข้างที่จะเดายาก ตรงไหมก็ค่อนข้างที่จะตรงนะครับสรุปว่าแมวสายไทซีก็คือจู้จี้เรื่องของที่ชอบแล้วก็สงบเสงี่ยมปกป้องวิถีชีวิตของตัวเองแล้วก็เดาความต้องการให้ออกแล้วก็ช่างเลือกกินค่อนข้างที่จะตรงมากๆเลยนะครับข้อนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับเยี่ยมต่อมากังฟูโอ้โหกังฟูนี่ค่อนข้างที่จะดูยากนะเพราะว่าขนเท้ากังฟูนี่ยาวมากๆเลยนะอ๋อกังฟูดูยาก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 จริงๆนะแต่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับไทดีนะครับน่าจะเป็นไทดีนะเพราะว่าไม่มีรอยยุบลงมาเนี่ยเป็นตรงกลางอ่ะเป็นแบบว่าลาบไปเลยนะคิดว่าไทดีนะโอเคอ่ะนิสัยของแมวไทดีนะครับคือไทอันตรายขี้กลัวชอบคิดลบชอบเผลอตัวดูแลจนเกินเหตุตรงไหมค่อนข้างตรงเลยนะนิสัยโดยพื้นฐานก็คือชวนให้อยากปกป้องไม่อยากเข้าสังคมอารมณ์กิริยาไม่ตรงกับใจอาละวาดก็เพราะกลัวพรสวรรค์มีเสน่ห์ที่จะทำให้คนตกเป็นทาสจริงๆวิธีคบหาของเจ้าของคือคิดถึงตัวเองด้วยจะได้ไม่ต้องยึดติดกับเขามากเกินไปถูกต้องครับกังฟูเนี่ยเป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะเข้าหาได้ยากมากๆเลยนะสุขภาพไม่ค่อยถนัดเรื่องการดูแลตัวเองโอเคผมว่ากังฟู type D ค่อนข้างตรงนะเพราะว่ากังฟูเนี่ยเป็นแมวที่ขี้กลัวมากแล้วก็ type D เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแมวที่ขี้กลัวชอบคิดลบนะครับโอ้โหกังฟูต้องดูแลอย่างดีๆเลยนะไม่อยากให้เขาเป็นแมวแบบคิดลบอะ ต่อมาหยงชุนนะครับหยงชุนโอ้ลายเท้าหยงชุนนี่ดูง่ายๆเลยนะอู้มีปานด้วยเหรอเออมีปานด้วยมีปานด้วยหยงชุนน่าจะเป็นคล้ายๆกับไทซีนะครับไทซีแต่ว่าไอ้เล็กๆสองข้างๆนั้นนะก็คือเป็นลักษณะของ ซี สาม นะก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองอ่าคล้ายๆกับพี่เส้าแต่ว่ามีแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมก็โดยรวมก็ลักษณะคล้ายๆกับพี่เส้าเลยนะจู้จี้เรื่องของที่ชอบสงบเสงี่ยมปกป้องวิถีชีวิตตัวเองแล้วก็เดาความต้องการให้ออกช่างเลือกกินเลือกกินจริงๆครับเจ้าหยงนี่เลือกกินมากๆเลยนะเรื่องมากเลยแล้วก็ลักษณะของไทซี สามเนี่ยจะเป็นชอบอยู่นิ่งๆไม่ค่อยเลือกที่จะเคลื่อนไหวเองทำท่าสงบนิ่งเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตรงนะเพราะว่าเจ้าหยงเนี่ยยุกยิกยุกยิกวิ่งไปวิ่งมาตลอดเลยนะหรือว่าอยู่ในวัยกำลังซนหรือเปล่านะถ้าแก่ตัวมาก็อาจจะสงบนิ่งกว่านี้หรือเปล่านะครับผมอ่ะโดยรวมก็นิสัยก็คล้ายๆกับพี่เส้าเลยนะโดยรวมต่อมานะครับตัวสุดท้ายก็คือซันไช่อูซันไช่นี่ดูยากมากๆเลยนะเพราะว่าดูดิเท้าเขาอะสีดำนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดูยากมากๆเลยนะโอ้โหแต่ว่าชัดเจนอยู่นะชัดเจนอยู่นะซันไช่นี่ลายมือนี่ไม่เหมือนใครเลยนะครับแน่นอนว่าเป็น Type A นะเพราะว่าด้านบนเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมตัดลงมาเลยนะ Type A ส่วนลักษณะปีกย่อยข้างๆก็คือน่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็น เอ สาม นะครับเหมือนนะน่าจะเป็น เอ สาม นะเพราะว่าเออข้างๆเนี่ยมันติดกับไอ้ตรงกลางเลยอะน่าจะใช่นะโอเคซันไช่นะครับผมเป็นแมว Type A Type A เนี่ยเก่งเรื่องการถูกรักดีใจเมื่อได้รับการเอาใจใส่แล้วก็มีอัธยาศัยที่ดีแล้วก็ขี้อ้อนโอ้โหตรงเป๊ะเลยนะครับผมเพราะว่าซันไช่เนี่ยขี้อ้อนมากๆเลยนะแล้วก็ลักษณะปีกย่อยก็คือ เอ สาม หัวดีฉลาดแสดงความชอบและเกลียดชัดเจนถูกต้องครับผมชอบก็คือแสดงว่าชอบเลยเกลียดก็คือเกลียดเลยนะครับผมโดยรวมแมว Type A ก็คือหนูน้อยน่ารักไอดอลใจกว้างขี้เหงาสามารถอ่านใจคนได้แล้วก็เอ็นดูน้องบ่อยๆอย่าให้กินมากเกินไปนะครับผมสำหรับแมว Type A นั่นเองโอ้โหตรงเป๊ะเลยครับผมอ่ะสรุปนะครับก็คือการดูลายอุ้งเท้าแมวเบื้องต้นจากที่พี่ซอฟปอมเขารวบรวมมานะเอามาดูกับบ้าน Theycallmemeaow เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงเลยนะครับผมตรงเป๊ะเลยนะนิสัยก็คือมีเจ้าหยงตัวเดียวที่เหมือนแบบที่เขาบอกว่าเขาบอกว่าจะนิ่งๆใช่ไหมแต่ว่าตัวจริงอ่ะอาจจะซนอยู่เพราะว่าวัยหยงเนี่ยกำลังซนเลยนะหนึ่งขวบเนี่ยวัยแบบกำลังวิ่งพล่านเลยนะถ้าเกิดมีอายุมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะนิ่งสงบมากกว่านี้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมให้เลยนะว่าเป็นการทายนิสัยแมวจากอุ้งเท้าเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะตรงและแม่นยำมากๆเลยนะครับผมโหไม่น่าเชื่อว่าแมวเนี่ยก็สามารถที่จะมีอุ้งเท้าและบอกนิสัยของแมวตัวนั้นๆได้นะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงแมวเนี่ยและสนใจอยากจะดูลายอุ้งมือของแมวเนี่ยก็สามารถที่เข้าไปเพจพี่ซอฟปอม ที เอช ได้นะครับผมแล้วก็เข้าไปดูเลยว่าแมวของเราเนี่ยมีอุ้งเท้าแบบไหนนะแล้วก็ตรงกันหรือเปล่านะครับผมอ่าสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Theycallmemeaow ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย แล้วลายมือของผมอะ ใครดูเป็นบ้างเขาบอกว่าจะตกเป็นทาสแมวตลอดชีวิตหรือเปล่าอ่ะอุ้ยสงสัยต้องกินมาม่าตลอดชีวิตแน่ๆเลย